Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในหนังสือ Student Book เล่มนี้ก่อนนะคะ เรามาดูหน้าที่ สามสิบสอง นะ เพราะว่าเราจะนำตัวนี้ไปเป็น guideline ในการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบแปด ต่อนะคะ อ้าว เรามาดูข้อ A ค่ะ Listen point say นะคะ ดูรูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่ง ตัวนี้นะคะ ให้เราสังเกตตัวสะกดข้างหลังให้ดีๆ odd นะคะ odd ก็คือข้างบนนี้คือ dot นะคะ แปลว่าตัวนี้ใช่ไหมคะ dot polka dot นะคะ เป็นจุดเป็นจุด pot นะคะ ตัวนี้แปลว่าหม้อ fox นะคะ หมาป่า box นะคะ กล่อง clock นาฬิกา rock หิน อ้าว ถ้าโยงเส้นนะคะ แล้วตัวนี้ให้เราเติมใช่ไหมคะ hot knock sock นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ในหน้านี้นะ อ้าว ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดทีนี้จะให้ทำหน้าที่ ยี่สิบแปด นะ หนูเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นี้นะ จะคล้ายๆกัน แต่ให้เราเติมเองนะคะ ข้อ A นะคะ ดูจากรูปภาพนะ เขาจะลงท้ายด้วยอะไร fox ใช่ไหมคะ ก็ลงท้ายด้วย ox ใช่ไหมคะ fox fox นะคะ ส่วนข้อ สอง ก็เป็น pot ข้อ สาม knock ข้อ สี่ robot ข้อ ห้า clock ข้อ หก box นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ say write the word นะคะ ก็คือให้เราฝึกอ่านแล้วก็เขียนไปด้วยนะคะ ข้อ หนึ่ง ก็ socks ถุงเท้า ข้อ สอง คืออะไร ครูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะคะ ที่เราเรียนในหน้า student book เมื่อกี้ ข้อ สาม อะไรนะคะ มาดูข้อ สี่ ข้อ C ค่ะ เราก็แค่โยงเส้นให้แมทช์กันนะคะ โอเค เอาแค่นี้การบ้านเอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้เนาะ โอเค have a good day everyone thank you.